ซีซั่นนี้มีอะไรใหม่ การปรับปรุงและการเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบ multiplayer Man o' War เพิ่มจำนวนกระสุนอย่างมาก GKS เพิ่มความ reload เพิ่มความไว reload อย่างมาก ASM10 เพิ่มความไวในการประทับเล็งฮะ <laughs> สำหรับการไม่ใส่พานท้าย อ๋อ มันก็ยิ่งยิงเร็ว มันก็ยิ่งแบบยังไงอะ <laughs> เล็งเร็วขึ้นเงี้ย ได้เหรอ <laughs> แล้วก็ ASM10 เพิ่มความไวในการเคลื่อนที่สำหรับการไม่ใส่พันท้าย มัน <laughs> นี่มัน nerf หรือมัน buff ขึ้นวะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่ง ASM10 ลดระยะยิง นี่อันนี้คือ nerf มันจะมีผลไหมวะในเมื่อมันเพิ่ม <laughs> ในเมื่อมันเพิ่มความไวในการเล็งแล้วก็เพิ่มความไวในการเคลื่อนที่ แต่ลดอย่างเดียวเนี่ยนะ <laughs> งงเลย สวัสดีครับอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยครับผม มาแล้วครับผม <laughs> กับซีซั่นที่ 14 ที่ไม่ใช่ 14 <laughs> งงไหมก็คือซีซั่นนี้มันควรที่จะเป็นซีซั่นที่ 14 ใช่ไหมแต่ว่ามันไปใช้ชื่อแบบว่าเหมือน restart ใหม่กลายเป็นซีซั่นที่ 1แต่ของไม่หายนะ ไม่เกี่ยวกับว่าของแบบว่า re กลับมาซีซั่น1แล้วของจะหายนี่ไม่ใช่นะ ก็คือของยังอยู่แหละ แต่แค่เขาเกลียดเอ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรติดปากเนี่ย แต่แค่เขา เปลี่ยนชื่อจากที่มันจะต้องเป็นซีซั่น14 เนี่ย ให้มาเป็นซีซั่นที่ 1 แทน แค่นี้เองแค่เปลี่ยนชื่อแต่ของไม่หายนะ อันนี้อย่าเข้าใจผิด โอเคไหมคุณผู้ชมอ่ะมาได้เวลาแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าของใน Battle Pass ซีซั่นที่ 1 New Order เนี่ยจะมีอะไรบ้าง โอเคคุณผู้ชมไปดูกันเลย
ซีซั่น1 Battle Pass New Order ก็มาในธีมแบบว่าค่อนข้างที่จะ <laughs> แนว tech อีกแล้วนะจ๊ะ อะไรเนี่ยคุณจะเป็นใครใน New Order 4 ตัวละครใหม่ระดับ Epic โอ้โห แต่ละตัวนี่ แหมเทคโนโลยีจัดทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่า <laughs> ดูตัวทางซ้ายมือดิ <laughs> อะไรวะคุณผู้ชม โอเค ไหนดูซิเลเวลแรกได้ David Mason Enforcer เฮ้ยตรงตัว David Mason แม่งแบบว่าเป็นอะไรเป็นจักรกลด้วยนะ ไม่ใช่แบบเนื้อคนปกติแล้วเป็นจักรกลอ่ะ เออก็เท่ดีนะ ต่อไปเลเวล1ได้ปืน ไม่ได้ได้ปืนนี่ skin ปืน Cordite Cordite Tech Noir อ่านถูกป่าวคุณผู้ชมไม่แน่ใจนะ Tech Noir นั่นแหละมั้ง แล้วก็ได้อะไรเนี่ยเป็นการ์ด เอ้ยเท่นะ ดูดิมีกระพริบด้วยปี๊บปี๊บเห็นไหมปี๊บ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 มา <laughs> ลุยกันเลยดีกว่าก็ยังเหมือนเดิมนะถ้า Battle Pass ปกติก็จะ440ถ้า Battle Pass แบบพรีเมียมก็960 CP เหมือนเดิม <laughs> ไม่มีเปลี่ยนแปลงราคามาดูกันที่แบบพรีเมียมกันก่อนถ้าแบบพรีเมียมเราจะได้ตัวละคร David Mason ไปเลยแบบว่าตั้งแต่ซื้อเลยนะเราก็จะได้ตัวละคร David Mason FTL เหรอไอตัวที่แบบเป็นสีเขียวเนี่ยเราก็จะได้แล้วก็ได้ CP อ่าฮะแล้วเลเวลก็เหมือนเดิมขึ้นไปถึง12เลเวลแบบฟรีๆเลยอ่าฮะและใน Battle Pass ปกติเราก็จะได้ตัวละครแค่ David Mason ปืน skin ปืน Cordite แล้วก็การ์ดแล้วก็ charm ก็ <laughs> CP ผมยังเหลือ520 CP <laughs> เอาแค่ David Mason ก็แล้วกันกดเลยก็แล้วกันปรึ้ง แล้วก็ปรึ้ง เรียบร้อย อ๋อฮะ ดูดิ <laughs> ดูอะไรเนี่ยตรงโครงกระดูกแม่งเห็นก็ชัดเลยคุณผู้ชมดูดิ ดูเป็นเหล็กอ่ะ เอ้ยเท่อยู่นะเนี่ย โอ้ Cordite น่า ก็ สวยอยู่นะ สวยอยู่ Cordite Tech Noir <laughs> ชื่อแบบผมไม่อยากอ่านเลยแบบกลัว <laughs> กลัวแบบชื่อเขามาเท่ๆแล้วผมอ่านผิดนี่จบข่าวเลย <laughs> การ์ดที่เราจะได้แล้วก็ตัว charm โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าของสายเติมเนี่ยเวลาถ้าเติม Battle Pass ไปแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างอย่างแรกก็ได้ CP คืนผมได้ไปลองคำนวณมาดูแล้วนะ ได้ CP คืน440 CP อ่ะฮะแล้วของนอกจาก CP ที่จะได้ก็จะเป็นพวกตัวละครอย่างนี้ FTL Power Line เฮ้ยเท่ตัวนี้เท่อะตัวนี้ผมชอบตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะเก็บเวลเอาตัวนี้แหละ <laughs> โคตรเท่เลยต่อไปก็จะเป็น ท่า อ๋อเล่นโดรน เนาะนั่นนะ <laughs> ฟิว โชว์หมุนไปหนึ่งที โอเคไปที่ขอต่อไปดีกว่า <laughs> ก็ต่อไปก็จะเป็น skin ปืน Locus อ๋อปืน Locus นี่เองผมก็นึกว่าปืน sniper อะไรวะ อ๋อปืน Locus ใน <laughs> Locus ใน skin Carbon Cut เหรอ เฮ้ยสวยนะเนี่ยคุณผู้ชมโคตรสวยเลยผมบอกจริงๆว่าอันเนี้ยสวยมากเนี่ยผมชอบอะไรที่มันแบบเป็นลายประมาณเนี้ยกำลังดีสำหรับผมนะ <laughs> สวยว่ะสวยว่ะตัวละคร Propet Geist เหรอโพ ทำไมชื่อมันอ่านยากเยอะคุณผู้ชม Propet Geist น่าจะมั้งน่าจะแหละ ใช่มั้ง <laughs> แล้วก็ skin ปืน HG40 Cybersick แหมนึกว่าจะ Cyberpunk แล้วนะ <laughs> Cyber Six Cyber Six อันนี้ก็จะแบบ สีออกแปรดๆหน่อยนะเป็นสีม่วงผสมกับสีส้มก็สวยอยู่ตัวละคร Spectre skin Chrome เหมือนเว็บเบราว์เซอร์เลยว่ะคุณผู้ชมแม่งทำไมมันตั้งชื่อดีนะผมงงกันเนี่ยแล้วดูหน้ามันดิ <laughs> แปลกๆดีเว้ย แล้วก็ skin ปืน FR.556 Road ไม่ใช่ Road ดิ Rogue Agent ก็ อันนี้ก็สวยอยู่นะใช้ได้อยู่มันเป็นปืนใหม่อันนี้ skin มันก็นะ นั่นแหละพอได้ skin พอได้อยู่แต่มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนะสำหรับผมอันนี้นะ แล้วต่อไป เป็นการ์ดไม่ใช่การ์ดเป็นกรอบเป็นกรอบที่ใช้แต่งโปรไฟล์แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตัวกรอบเหมือนกัน อ่าฮะเป็นแบบว่าตัวอวตาร <laughs> เอาเดี๋ยวไม่ชัดตัวอวตารที่แบบว่าเป็น แสดงโปรไฟล์อะรูปโปรไฟล์อวตารตัวนี้ โอเคก็ไม่มีอะไรละมาดูกันที่ของสายฟรีกันบ้างดีกว่าว่าจะได้อะไรบ้างก็เราก็จะได้เครดิตนะครับผมได้เครดิตแล้วก็ได้ skin ปืนแล้วก็ skin ของใน Battle Royale และอีกอย่างหนึ่งที่โคตรจะเจ๋งไม่ว่าจะสายเติมหรือสายฟรีก็ได้เหมือนกันนั่นก็คือ Operator Skill นั่นเองนี่เลยมาใหม่เลย Gravity Vortex Gun ไออันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมได้แบบเคยดู trailer มันแล้วนะก็คือเวลายิงไปเนี่ยมันจะเหมือนมีหลุมดำอยู่ข้างหน้าแล้วมันจะดูดศัตรูเข้าไปอ่ะ <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช่นะอันนี้ เนี่ย โอ้เท่ดีว่ะโหแต่ใหญ่มากเลยเนี่ย <laughs> โคตรใหญ่เลยอ่ะยังกับพวก RPG หรือแบบไออะไรนะ FHJ เหรอ <laughs> ที่ใช้ยิงพวก UAV อ่ะดูดิใหญ่แม่งพอๆกันเลยอ่ะโอ้โห และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ว่าสายฟรีหรือสายเติมก็จะได้เหมือนกันนั่นก็คือปืนใหม่ FR.556 นั่นเองหรือจะเรียกง่ายๆเนี่ยถ้าใครแบบว่าคุ้นๆนะก็คือฟาร์มัสนั่นแหละปืนเนี่ยจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มันก็เลยเปลี่ยนชื่อแค่นั้นเองแต่มันคือฟาร์มัสจริงๆเนี่ยดูดิเนี่ย ฟาร์มัสชัดๆอ่ะ <laughs> และนี่ก็เป็นของทั้งหมดสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมใน Battle Pass ซีซั่นนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปรีวิวไอตัว David Mason แล้วก็ตัวปืน Cordite ว่ามันจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยดีกว่า
และนี่ก็คือ Cordite Tech Noir
โอ้ผมไม่อยากอ่านชื่อเลยว่ะแบบ กลัวอ่านผิดอะผมว่าผมอ่านผิดแล้วแหละจากที่มันจะเท่ๆเนี่ยมันจะทุเรศไปแล้วเนี่ย <laughs> มาดู skin ดีกว่าส่วนเรื่องอ่านชื่อเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังก็แล้วกัน <laughs> มาดู skin ดีกว่าก็เนี่ยสวยนะเอ้ยดูเท่เลยล่ะจริงๆนะสำหรับธีมแบบว่าแบบเป็นยังไงในโลกอนาคตอะผมว่าดูเท่เลยล่ะดูดิสวยอะมาดู iron sight มาดีกว่า เฮ้ย เล็งเอ้ยดูดิทำมาเล็งโคตรง่ายเลยอะ เฮ้ยดูดีนะเนี่ยเฮ้ยดูดีมากดูดีมาก เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ไหนดูตอนยิงดิปรึด ปรึด อ๋อ เฮ้ยผมชอบว่ะคุณผู้ชมคือแบบมันลงตัวนะดูสีของปืนแล้วก็ตัวแบบว่า อะไรที่มันมีแง่งๆออกมาแล้วก็ตัว iron sight อ่ะ แบบคือแบบโดยรวมทำออกมาได้ดีนะสำหรับ skin ปืนนี้นะ ดีเลยล่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่อีกอย่างดิเป็น skin ของปืนอีกปืนหนึ่งที่ชื่อว่าอะไรนะ Locus อ่ะที่เป็นสีขาวๆอ่ะที่อยู่ใน Battle Pass นี่เหมือนกันอ่ะอันนั้นก็เท่ผมชอบมากมันแบบว่าเหมาะมากอ่ะแต่สำหรับปืนอื่นผมก็แบบ ยังดูเฉยๆอยู่นะแต่2ปืนเนี้ยเท่มาก Cordite กับตัว Locus อ่ะผมชอบ2ปืนเนี้ยเดี๋ยวผมจะรีบเก็บเวล <laughs> เอา Locus อีกปืนหนึ่ง <laughs> มาดูตัวละครกันมาดีกว่า David Mason นี่ อีกเที่ยวอีกเที่ยว ก็เท่อยู่นะอยู่เฮ้ย ผมเห็นอะไรบางอย่างเดี๋ยวคุณผู้ชมอ๋อ ตรงตัวมันเป็นเหล็กใช่ไหมอันนี้คือเห็นแล้วแต่ตรงขามันอ่ะเอ้ยทีแรกผมนึกว่าขามันเป็นแบบ เป็นเนื้อปกติ <laughs> ที่ไหนได้ขาเป็นเหล็กนี่ว่ะเฮ้ยเท่ว่ะใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เท่อยู่เท่อยู่อีกตัวละครหนึ่งอ่ะที่แบบว่าอยากได้ต่อจาก David Mason นะก็น่าจะเป็นตัวอะไรนะเฮฟ ไม่ใช่เฮฟ F H L หรือ FTL อะไรเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ที่ผมขึ้นภาพไปดูเป็นตัวสีเขียวนี่เลย ตัวนี้แหละผมอยากได้มากเดี๋ยวผมต้องไปเก็บเวลก่อน
เป็นยังไงกันบ้างกับ Battle Pass ซีซั่นนี้ที่แบบว่าเป็นการรีย้อนแบบว่า <laughs> restart กลับไปซีซั่น1ใหม่โดยใช้ชื่อว่า New Order ถ้าคุณผู้ชมชอบ skin ปืนกระบอกไหน หรือว่าชอบ skin ตัวละครตัวไหนเนี่ยใน Battle Pass ซีซั่นนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้เลยนะ และถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Call of Duty Mobile เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เหมือนกันนะครับผม ในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมกำลังจะลงต่อจากนี้ด้วยนะครับผม และในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์มันทำให้ผมเนี่ยชื่นใจจริงๆครับผม <laughs> โอเคคุณผู้ชมในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
ไว้เจอคลิปหน้านะครับผม